สวัสดีค่ะ สวัสดีนักวิจัยทุกท่านนะคะ ที่กำลังเข้ามาเนาะ วันนี้อาจจะมา อาจจะมาช้าไปนิดหนึ่งนะคะ อ่า เดี๋ยวสัก สักครู่หนึ่งค่ะ สวัสดีนะคะ ทาง TikTok นะคะ แล้วก็ทางเฟซบุ๊กนะคะ แฟนเพจ Writer to Research เนาะ สักครู่หนึ่งนะคะ อา โอเคค่ะ มาแล้วค่ะ นะคะ วันนี้นะคะอาจจะมาช้าไปนิดหนึ่งนะคะ เนื่องจากติดภารกิจ coaching นะคะ นักวิจัยเนาะนะคะ คุณหญิงพบว่านะคะ นักวิจัยหลายท่านเนี่ยนะคะ สิ่งที่เป็นประเด็นนะคะ แล้วก็มีปัญหาอย่างหนึ่งก็คือในเรื่องของการเขียนนะคะ การเขียนงานวิจัยค่ะ เพราะว่าอะไรคะ เพราะว่าปัจจุบันเนี้ยเรานะคะ เราเนี่ยให้ เอ ไอ เนี่ยช่วยเขียนนะคะ แล้วก็พบว่า อ่า ความสวยงามนะคะของภาษาที่ใช้เนี่ย มันยังขาดความสวยงามเนาะ เพราะว่าจริง ๆ แล้วเนี่ย เอ ไอ เนี่ยมันก็ใช้ภาษาเนี่ยยังไม่ อ่า ยังไม่อะไรนะคะ ยังไม่กระชับชัดเจนนะคะ หรือว่าภาษาไทยเนี่ยดู รู้สึกว่ามันไม่ <tsk> อะไร มันไม่แมตช์เนาะ ถ้าเทียบกับภาษาอังกฤษนะคะ ก็เลยต้องมาช่วยเนาะ ช่วยปรับช่วยแก้นะคะ นะ ช่วยแนะแนวทางเนาะ เพื่อให้ทุกท่านเนี่ยได้อะไรคะ ได้เขียน ได้เขียนงานวิจัยนะคะที่ออกมาแล้วเนี่ยมันน่าอ่าน มันน่าสนใจนะ เห็นประเด็นปัญหาที่ชัดเจนนะคะ แล้วก็ในการเขียนบทที่ สอง อะนะคะ บทที่ สอง เนี่ยหลายท่านเนี่ยได้เขียนงานวิจัยบทที่ สอง นะคะ แล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะมี เอ ไอ ส่วนหนึ่งในการช่วยนะคะ ทีนี้เนี่ยพอเราเขียนบทที่ สอง เนี่ยเราก็จะแบ่งหัวข้อเป็นย่อย ๆ ใช่ไหมคะว่าเราจะเขียนหัวข้ออะไรบ้างในบทที่ สอง ซึ่งหัวข้อที่เราจะเขียนในบทที่ สอง เนี่ย สิ่งที่สำคัญเนี่ยมันต้องมีความเชื่อมโยงกับอะไรคะ เชื่อมโยงกับเนื้อหาหัวข้องานวิจัยนะคะ บางครั้งเนี่ยเนื้อหาในบทที่ สอง กับชื่อเรื่องเนี่ยคนละทิศละทางกันเลย แล้วก็ที่ ที่มีประเด็นมากกว่านั้นก็คือว่า โอ้โฮ บทที่ หนึ่ง เนี่ยเราใช้แค่ทฤษฎีเดียวนะ แต่ว่าบทที่ สอง เนี่ย โอ้โฮ เราเขียนประมาณสัก ห้าหก ทฤษฎีเนาะ ให้เราเน้นเฉพาะทฤษฎีใดทฤษฎีหนึ่งก็พอนะคะที่ใช้ในงานวิจัย และพอเราเขียนแต่ละเนื้อหาแล้วเนี่ย เรานะคะจะต้องมีการสรุปแต่ละเนื้อหานั้นด้วยนะคะ ทีนี้เนี่ยวิธีการสรุปเนี่ยทำยังไงนะคะ บางคนเนี่ยมีอารมณ์ขี้เกียจขึ้นมาทันทีเลยอะ อารมณ์ขี้เกียจคือเหมือนกับครูหลินเนาะ คุณก็มีอารมณ์ขี้เกียจเหมือนกันนะคะ ขี้เกียจคือ แหม ให้ฉันสรุปเนื้อหาที่ฉันเขียนมาแล้วเนี่ยนะ ต้องมานั่งอ่านสรุปอีกเนี่ย อารมณ์ขี้เกียจเนี่ย มันก็เป็นยังไงคะ มันก็มี มันก็มีเหมือนกันเนาะ ทีนี้เนี่ยเราจะให้เอไอเนี่ยช่วยยังไงดีล่ะนะคะ จริง ๆ แล้วเนี่ยมันช่วยง่ายมากเลยนะ เอไอเนี่ยนะคะ เรา เอ่อ เข้ามานะคะ เราเข้ามาที่เอไอง่าย ๆ กันดีกว่านะคะ วันนี้เนี่ยสอนเอไอง่าย ๆ นะคะ ให้ช่วยสรุปเนื้อหาแต่ละส่วนในบทที่ สอง นะคะ คุณขอย่อไว้นิดหนึ่งนะคะ ขอย่อไว้นิดหนึ่ง อ่า นะคะ นะคะ เราเข้าไปนะคะ เข้าไปที่กูเกิลเหมือนเดิมค่ะนะคะ เข้าไปที่กูเกิลเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็เข้าไปที่ ChatGPT บ้างนะ เราใช้เอไอแบบ <tsk> อะไรนะคะ อ่า ใช้เอไอแบบ แบบ อ่า back to the basic บ้างเนาะ นะคะ อ่า ใช้ ChatGPT ตัวฟรีแล้วกันนะคะ ตัวฟรีแล้วกันเนาะ นะคะ ให้มาช่วยสรุปเนื้อหาหน่อยนะคะ ใครที่ฟังทาง TikTok นะ อาจจะเข้ามาทางแฟนเพจ เอ่อ at อ่า writer to research นะคะ เพื่อให้เห็นตัวอย่างนะคะ อ่า ทีนี้เนี่ยเราเข้ามาที่ ChatGPT สามจุดห้า นะคะ หรือว่าใช้ ChatGPT for Google ก็ได้เนาะนะคะ สมมุติเราเขียนนะคะ งานวิจัย อ่า งานวิจัยสักเรื่องหนึ่งแล้วกันนะคะ อ่า อ่า นะคะ เราอาจจะเข้ามาที่ ChatGPT for Google ก็ได้นะคะ มันก็จะเป็น Multi เอ ไอ ขึ้นนะคะ หรือถ้าใครนะคะ อาจจะใช้ ChatGPT ตัวฟรีก็ได้นะคะ ในการช่วยสรุปเนื้อหาเนาะ มัน มันง่ายมากเลยนะในการสรุปเนื้อหานะคะ ทีนี้เราสรุปเนื้อหายังไงนะ สมมุติเรามีงานวิจัยบทที่ สอง นะคะ คุณขอสักงานวิจัยหนึ่งนะคะ มา Demo ให้พวกเราดูเนาะ อ่า นะคะ สักแป๊บหนึ่งนะคะ อ่า นะ เดี๋ยวจะดูที่เป็นไฟล์ Word นะคะ จะมาให้พวกเราดูนะคะว่า เอ๊ะ เราจะเขียนนะคะ จะเขียน อ่า ลองดูก่อนเนาะ อ่า นะคะ สมมุติว่า ขอสักงานวิจัยหนึ่งแป๊บหนึ่งแล้วกันนะคะ อืม อ่า นะคะ ขอสักงานวิจัยหนึ่งมาเป็นตัวอย่างให้พวกเราดูนะคะ ได้ ได้เขียนสรุปเนาะ เขียนสรุปนะคะ ในบทที่ สอง นะคะ สมมุติว่าเราเขียนนะคะ เราเขียน เราเขียนบทที่ สอง เนี่ยนะคะ เรามีเนื้อหาเนี่ยเยอะมากเลยนะ สมมุติเราเขียนในเรื่องของระเบียบกฎหมายที่เกี่ยวข้องนะคะ เราจะพบว่า เอ่อ มีเนื้อหาค่อนข้างเยอะเนาะ มีเนื้อหาค่อนข้างเยอะ เราก็เขียนรายละเอียดเนาะ พระราชบัญญัติ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ทีนี้เนี่ยเราต้องเขียนสรุปอะค่ะ เราต้องเขียนสรุป สรุปเนื้อหาเนี่ยนะคะ ในตอนท้ายของเรื่องเนี่ยนะคะ เราเป็นยังไงคะ เราก็ทำการก๊อบปี้มาเลยค่ะนะคะ ก๊อบปี้นะคะ ก๊อบปี้เนื้อหานั้นน่ะ เพื่อเราจะมาเขียนสรุปนะคะ เขียนสรุปเนื้อหาที่เรากล่าวมานะคะ พอเราก๊อบปี้เสร็จเป็นไงคะ เราเข้าไปที่ ChatGPT สามจุดห้า ตัวฟรีก็ได้นะคะ แล้วเราก็บอกว่าสรุปเนื้อหานะ สรุปเนื้อหาให้กระชับค่ะ มีคนบอกว่าสั่งแบบนี้เลยเหรอ สั่งแบบนี้ก็ได้นะคะ สรุปเนื้อหาให้กระชับ เอาไม่เกิน สองร้อยห้าสิบ คำ ใน หนึ่ง ย่อหน้า นะคะ สองร้อยห้าสิบ คำใน หนึ่ง ย่อหน้านะคะ เสร็จแล้วเราก็วางไปเลยค่ะ นะ ใส่โคลอนนิดหนึ่งนะคะ แล้วเราก็วางไปเลยค่ะ นะคะ เนื้อหาที่มันเยอะ ๆ เมื่อกี้อะค่ะ นะคะ ให้มันสรุปนะคะ ตอนนี้นะคะตัว ChatGPT สามจุดห้า นะคะ มันยาวเกินนะเนี่ย มันก็จะมีปัญหาตัวฟรีแบบเนี้ยนะคะ อะ เรามาตรงนี้มั่งนะคะ เอามาตัวจ่ายเงินมั่ง พอตัวฟรีนี่เงื่อนไขมันเยอะเสียเหลือเกินนะคะ อา นะคะ Control C นะคะ ก็ อ่า มาตัวนี้นะคะ ให้มันสรุปเหลือ หนึ่ง ย่อหน้านะคะ อ่า นะคะ อ่า นะคะ อ่า เนี่ยมันก็จะกำลังทำงานนะคะ กำลังทำงานอยู่ เราจะเห็นว่าตัว ChatGPT สามจุดห้า เนี่ย อะ สรุปไม่ได้นะคะ ตัวฟรีสรุปไม่ได้ แต่ว่าตัว Claude หรือว่าตัว เอ่อ จี พี ที โฟร์ เนี่ยสามารถที่จะสรุปได้ เห็นไหมคะ มันก็จะสรุปมาให้เนาะ คือตัวเนี้ยมันบอกว่า ตัวฟรีมันบอกว่า สามจุดห้า เนี่ย คือข้อความมันยาวเกินไปนะ ฉันคิดไม่ออกอะ <chuckles> นะคะ ข้อความยาวเกินไปฉันคิดไม่ออกนะคะ เพราะว่าไม่ได้จ่ายเงินให้ฉัน ฉันคิดไม่ออกนะ แต่ว่าพอเราจ่ายเงินให้เห็นไหม <chuckles> นะคะ มันคิดออกขึ้นมาทันทีเลยอะค่ะว่าจะสรุปยังไงเนาะ เห็นไหมคะ เนี่ย นะคะ แค่นี้เองอะ เนาะ ง่ายไหม ง่ายมากเลยอะนะคะ ตัว จี พี ที โฟร์ ก็ อ่า อาจจะคิดออกมาเยอะหน่อยนะ แค่เนี้ยนะ เราก็ก๊อบปี้ส่วนเนี้ยค่ะ ไปเป็นส่วนสรุปในเนี้ยได้เลยนะคะ แต่วิธีวางนะคะ ทุกคนก็จะเห็นนะคะว่ามันเป็นทึบ ๆ แบบนี้เห็นไหม ทึบ ๆ แบบเนี้ย นะคะ เราวางอย่างงี้ไม่ได้นะคะ วางอย่างงี้ไม่ได้นะคะ เราต้องไปในไหนคะ ไปใน Notepad ก่อนเนาะ นะคะ Notepad นะคะ วางใน Notepad ก่อนนะคะ วางเสร็จนะ เราก็ Control A Control C นะคะ ก๊อบปี้มา แล้วเราก็มาใส่ในเนื้อหานะคะ พอวางเลยเนี่ยมัน มัน มันเป็นยังไงคะ มัน มันทึบไปหมดเลยอะนะคะ เราก็มาวางเห็นไหม ง่ายไหม ง่ายมากเลยอะ ง่ายมากเลยอะนะ ทีนี้เนี่ยเราอยากได้ตัวฟรีเนาะ ถ้าได้ตัวฟรีเนี่ยเราต้องให้มันแบบสั้น ๆ น่ะ สั้น ๆ น่ะ นะคะ สั้น ๆ ให้มันคิด อย่าคิด ให้คิดเยอะนะ นะ พอเราก๊อบปี้สั้น ๆ อย่างเงี้ย เราอยากใช้ตัวฟรีอะเนาะ ลองดูนะ อะ ลองดูนะ เรากด New Chat ใหม่นะคะ คือพอใช้ตัวฟรีแล้วมันจะขัดใจมากเลยอะค่ะ เพราะมันไม่ทำงานให้เรานะ อ่า เราส่งมานะ บอกว่าสรุปเนื้อหานะคะ ลอง ลองตัวฟรีนะ สรุปเนื้อหา นะคะ ไม่เกิน สองร้อย คำแล้วกันนะ คือเราต้องระบุจำนวนคำด้วยนะคะ จำนวนคำด้วยนะ ไม่งั้นมันมโนเรื่อยเปื่อยไปนะคะ คือมันคิดเรื่อยเปื่อยไปอะนะคะ ถ้าไม่ จ จำนวนคำให้นะคะ อ่า เราก็ใส่มานะคะ แล้วก็ Enter เข้ามาค่ะ นะ พอสั้น ๆ เห็นไหม มันออกให้เห็นไหมคะ พอยาว ๆ เนี่ยมันไม่ออกให้อะ มันบอกให้จ่ายเงินเฉยเลยอะ พอแบบคำพูดยาว ๆ อย่างเงี้ย มันให้จ่ายเงินเฉยเลยอะ แต่ว่าพอสั้น ๆ เนี่ย มันก็จะสรุปให้เราเห็นไหม ดีอะ อืม ดี คือ <chuckles> นะคะ คืออะไรนะคะ จ่ายเงินน่าจะดีกว่าเนาะ มันทำให้เราเยอะนะคะ อุ๊ย นะคะ นะ ทำให้เราเยอะกว่าเนาะ อา อะ วันที่ ยี่สิบเจ็ด นะคะ ถ้าใครอยากจะมาเรียนรู้เนาะ เรื่อง เอไอเนาะ เอไอฟรี ตัวฟรีนะคะที่ใช้ในงานวิจัยนะคะ ก็สามารถที่จะสมัครวันกันเข้ามาได้นะ ทักมาทาง inbox หรือ LINE ก็ได้นะคะ วันที่ ยี่สิบเจ็ด เนี่ยจะสอน เอไอฟรีนะ ที่นอกเหนือจาก ChatGPT นะ นะคะ เรามาเรียนรู้ เอไอฟรีกันอีกหลาย ๆ ตัวนะคะ สำหรับวันนี้โอเคนะคะ เดี๋ยวค่อยเจอ กัน วันถัด ๆ ไปนะคะ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะคะ วันนี้ก็ไปสรุปเสียบทที่ สอง นะคะ ใครที่ส่งงานเข้ามาให้ครูหลิงตรวจเนาะ แล้วก็ไม่ได้เขียนสรุปนะ ก็สรุปสั้น ๆ ให้เอไอช่วยทำให้งานวิจัยของเราเสร็จเร็วขึ้นนะคะ โอเคค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ